เอามาอีกครับผมครึ่งโห เร็วมากๆครับผม สองร้อยชุดเอามาไม่พอ นะครับรอรถนมมาส่งเนี่ยครึ่งชั่วโมงสองร้อยครับผม หอบเลยครับหอบเลยนี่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 มานี่ครับเอานมมาให้ครับเอานมมาเติมสองร้อยชุดครับ ไม่พอขายภายในครึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่พอจริงๆนะครับเอามาอีกครับผมครึ่งอ่าถังนึงครับถังใหญ่ๆเลย นะครับ คือไฟไฟแดงเนี่ย คล้ายๆกับนาโนแหละครับผมคือบางทีเราไม่คาดการณ์ครับว่าเด็กมันจะเข้ามาเยอะมากๆทั้งนี้ทั้งที่ว่าเราสั่งสต็อกมาเยอะมากๆแล้วนะครับ มันก็ยังไม่พออยู่ดีนะครับ พรุ่งนี้ สั่งมาเยอะมากๆครับนมยังไม่ยังไม่พอครับเด็กเข้ามาเรื่อยๆนะครับสองร้อยสองร้อยกว่า หมดแล้ว ครึ่งชั่วโมงครับมาตั้งแต่สี่โมงถึงสี่โมงครึ่งหมดแล้ว นะครับไม่เหลือนะครับ ขายดีมากครับ แยกเนี้ยเนี่ยผมกล่าวว่าเข้มเอาให้เข้มข้นสุดๆก็คือ น่าจะอยู่ที่สามร้อยสี่ร้อยชุดสามร้อยชุดแยกเดียว นะครับ ขายแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะครับ เหลือเชื่อจริงๆสองร้อยชุดหายวับไปกับตาเลยเหมือนเสกเลยฮะ แล้วเด็กๆไป